โอเค สวัสดีครับพี่พี่น้องๆ มาวันนี้เรามาตำมะม่วงกินกัน จะมีมะม่วง มะเขือเทศ หน่อไม้ แล้วก็แตง แล้วก็ถั่วฝักยาว โอเค เรามาเริ่มตำกันเลยมา โอเคมา ขั้นตอนแรกแล้วก็ใส่พริกเลย ตำ ขั้นตอนที่สอง แล้วก็ใส่กระเทียมเลย ตามใจชอบ ตำตำ ตำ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  ขั้นตอนที่สามใส่น้ำตาลปี๊บ ตามด้วยมะนาว ใส่เข้าไปเลย ตามด้วยถั่วฝักยาว แล้วก็ตำ ตามด้วยแตงกวา ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปเลย ตามด้วยผงนัว ใส่เข้าไปเลย ตามด้วยน้ำปลาร้า
โอ้ มาเพื่อนๆ นี่เสร็จแล้ว แล้วก็จะมากินกัน นี่นะ ลองเลยนะ โอ้ นี่นะ โอ้ นี่ก็เสร็จแล้วนะเพื่อนๆ นะ มา เรามาลองชิมกันเลย ว่าจะอร่อยไหม จะแซ่บไหม โอ้ นี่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  คำโตเลยนะ นี่นี่ อร่อย คำโตเลยนะ มาเพื่อนมา มา มา อร่อยจริง อร่อย นี่มะม่วงนะ เปรี้ยวแซ่บ อร่อย มาเพื่อนมา กินกันมา นี่ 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 คำโตเลยนะ แซ่บแซ่บ เนี่ย พริก พริก